นิยายสั้นเรื่องมนต์มารยา โดยพุงกางเล่าเรื่อง ณ บริษัทแห่งหนึ่ง ใจกลางเมืองหลวง เต็มไปด้วยเรื่องราวความรัก ความลับและความริษยา นวล หญิงสาวสวย เก่ง และทะเยอทะยาน ทำงานเป็นพนักงานบัญชี เธอแอบหลงรักธนาคม หัวหน้าหนุ่มหล่อมาดแมน ผู้ที่มีครอบครัวที่อบอุ่นอยู่แล้ว นวลพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะใจธนาคม เธอใช้ความสวย ความฉลาด และเสน่ห์ของเธอล่อลวงให้ธนาคมหลงใหล เธอใส่ร้ายป้ายสีพิมพ์ ภรรยาของธนาคม สร้างความเข้าใจผิด และทะเลาะเบาะแว้ง พยายามขับไล่พิมพ์ออกจากชีวิตธนาคม จนในที่สุดธนาคมก็หลงกลนวล แอบคบชู้กับนวลโดยไม่เปิดเผย พิมพ์รู้สึกเสียใจและผิดหวังเป็นอย่างมาก แต่เธอก็รักธนาคมและลูกสาวของเธอมาก เธอพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อกอบกู้ครอบครัวให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม ในขณะที่นวลไม่พอใจเป็นอย่างมากที่ธนาคมยังลังเล เธอจึงหันไปพึ่งไสยศาสตร์มนต์ดำของขลังต่างๆ เพื่อเสริมเสน่ห์และมัดใจธนาคม นวลลงทุนไปหาหมอผีชื่อดัง หวังว่าจะได้ธนาคมมาเป็นของเธอแต่เพียงผู้เดียว นวลได้รับของมาบูชา แต่ทว่าการบูชาของสิ่งนั้นมันช่างแปลกประหลาดเหลือเกิน ตุ๊กตาไม้พันด้วยสายสิญจน์ต้องถูกนำมาบูชา โดยขณะที่เธอมีประจำเดือน เธอจะต้องนำสิ่งนั้นมาถูถูกับเลือดของเธอ และเมื่อถึงวันพระ เธอจะต้องไปซื้อเลือดหมู เลือดไก่ เลือดวัว นำมาแช่ตุ๊กตาที่พันด้วยสายสิญจน์ พิธีกรรมนี้ช่างแปลกประหลาดเหลือเกิน แต่นวลก็ยินดีที่จะทำ เพราะผลที่ได้นั้น ธนาคมหลงไหลในตัวเธอ ไม่กลับไปหาครอบครัวของเธออีกต่อไป ตอนนี้นวลได้ตั้งท้องกับธนาคม และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข โดยลืมไปว่าจะต้องบูชาของที่รับมา เพราะด้วยความที่นวลท้องทำให้ไม่มีประจำเดือน จึงละเลยการที่จะต้องบูชาของสิ่งนั้น และไม่สนใจปล่อยปละละเลย แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น นวลเริ่มฝันประหลาด เธอป่วยเรื้อรัง จนสุดท้ายเธอแท้งลูก ส่วนด้านธนาคมก็เริ่มเบื่อหน่ายเธอ และกลับไปหาครอบครัวของเขาอีกครั้ง และตอนนี้ร่างกายของนวลกลับทรุดโทรมลง จากอาการป่วย เพื่อนๆของเธอต่างบอกว่า ทำไมมีกลิ่นตัวเมื่ออยู่ใกล้เธอกลิ่นสาบเหมือนมีสัตว์ตาย นวลรู้ตัวดีว่าของที่ทำมานั้นอาจจะเข้าตัวเธอ เธอจึงรู้สึกสิ้นหวัง เธอเสียใจและสำนึกผิด เธอจึงไปบวช นวลพยายามขอโทษพิมพ์และธนาคม แต่พิมพ์ไม่ให้อภัย เธอตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ นวลกลายเป็นคนไร้ค่าสูญเสียทุกสิ่ง เธอต้องเผชิญกับผลกรรมที่เธอก่อไว้ เรื่องราวของนวลกลายเป็นบทเรียนราคาแพง เตือนใจให้รู้ว่า กรรมนั้นหนีพ้นย่อมไม่ได้ การแย่งชิงของผู้อื่นไม่มีความสุขที่แท้จริง ในที่สุดนวลก็กลับมาสำนึกผิด หันหน้าเข้าศาสนา ใช้ชีวิตเรียบง่าย สงบสุข และช่วยเหลือผู้อื่น เรื่องราวของนวลเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้รู้ว่า กิเลสตัณหานั้นนำมาซึ่งความทุกข์ ความดีเท่านั้นที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความสุขที่แท้จริง ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ